สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทย ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมอาหารไทยค่ะ ที่ถ้าปล่อยไว้เฉยๆ มรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมอาหารไทยที่สวยงามอาจจะสูญหายไปได้ ซึ่งทุกวันนี้ค่ะ เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักอาหารไทยสักเท่าไหร่ เราจึงได้เปิดตัวแคมเปญ Thai Discovery New Thai Dish for New Gen เพื่อมุ่งเน้นและผลักดันให้คนรุ่นใหม่ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ ให้หันมารับประทานอาหารไทยดั้งเดิมกันให้มากขึ้น โดยนำเมนูอาหารไทยดั้งเดิมที่หารับประทานได้ยากในปัจจุบันเนี่ยนะคะ มารังสรรค์เป็นเมนูใหม่ๆค่ะ ปรับรสชาติอาหารให้เข้ากับรสนิยมคนรุ่นใหม่มากขึ้น และในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของร้านสำรับใหญ่กับคาเฟ่ย่านสามย่านสุดชิคค่ะ ที่นำขนมไทยโบราณหาทานได้ยากมาปรับเปลี่ยนใส่ไอเดียใส่ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อที่ให้อาหารไทยเนี่ยน่าทาน และก็เป็นที่โดนใจของวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น และเมนูที่จะมานำเสนอในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือเมนูเสน่ห์นางลิ้นจี่ จะเป็นอย่างไรช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณธรเทพรัตนากรหรือคุณใหญ่จากร้านสำรับใหญ่ไทย Experience ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แทบจะเป็น signature ของรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราไปแล้วนะคะพี่ใหญ่
ประมาณนั้นครับ
วันนี้พี่ใหญ่มีเมนูอะไรมานำเสนอ
อ่าไม่ได้พูดไปแล้วเหรอ
พูดไปแล้วแต่ว่าอยากจะให้แบบพี่ใหญ่เป็นคน present
ได้ครับวันนี้เราจะทำตัวเครื่องดื่มบ้าง
อ่า
หลังจากที่หลายๆครั้งเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของของคาวของว่างเอ่อขนมเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่บางทีเรามองว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยตัวสมุนไพรไทยหรืออะไรที่มีกลิ่นอายของความเป็นไทยอยู่เนี่ยครับมันสามารถออกมาในรูปแบบของเครื่องดื่มด้วย
ค่ะ อย่างที่ร้านสำรับใหญ่เนี่ยมีเมนูเครื่องดื่มเยอะไหมคะ
ค่อนข้างเยอะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางเอ่อชากาแฟ แล้วก็ตอนนี้เราพยายามจะดันพวกเกี่ยวกับเอ่อชาที่ทำจากสมุนไพรไทยขึ้นมาด้วยใช่
อ่าอย่างเช่นวันนี้คือเมนูว่า
วันนี้เสน่ห์นางลิ้นจี่ครับ
นี่ ชื่อแบบดูแบบเก๋ไก๋มากเลยคุณผู้ชมที่ได้ชมรายการเป็นครั้งแรกอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมร้านนี้ถึงมีชื่อเมนูที่แบบมีความแบบ สร้างสรรค์ขึ้นมาแตกต่างจากเมนูปกติพี่ใหญ่ค่ะเล่าถึงประวัติของร้านสำรับใหญ่หน่อยได้ไหมคะว่ามีที่มายังไงบ้าง
อ่า ครับจริงๆแล้วร้านเนี่ยก็คือเปิดมาด้วยด้วยความที่ว่าเราอยากจะให้ตัว เอ่ออาหารไทยขนมไทยหรือแบบเอ่อความภูมิปัญญาไทยๆเนี่ยออกมาอยู่ในบริบทสังคมยุคปัจจุบันโดยที่ทำให้เหมือนมันโตขึ้นตามวัยของมันเฉยๆครับบางทีเราเราเราไม่อยากให้รู้สึกว่าการกินอาหารไทยคือการกินอาหารโบราณหรือว่าอาหารไทยที่อร่อยคืออาหารโบราณแต่จริงๆแล้วอาหารไทยที่อร่อยคืออาหารที่เรารู้จักมันแล้วก็อยู่กับเราในชีวิตประจำวันได้นั่นเอง
อืม ค่ะ นี่ซึ่งที่ผ่านมาในรายการของเรานะคะพี่ใหญ่ก็ได้มีการแบบมานำเสนอเมนูที่สร้างสรรค์มากๆหลากหลายเมนูเป็นขนมโบราณที่บางคนที่ได้ฟังเป็นครั้งแรกเฮ้ยนี่พูดจริงๆไม่ได้อวยบางคนเนี่ยมาดูเป็นครั้งแรกอาจจะงงไม่รู้จักขนม
อือฮึ อ่าไม่รู้จักใช่ครับ
ชนิดนั้นแต่วันนี้ก็ได้มาเรียนรู้กันในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพอย่างวันนี้ค่ะเมนูเครื่องดื่มกันบ้างกับเมนูเสน่ห์นางลิ้นจี่ตัวนี้เนี่ยมันมีความเป็นไทยอะไรยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเสน่ห์นางลิ้นจี่เนี่ยมันถูกทำมาสำหรับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์หรือแบบตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยครับโดยใช้โทนของสีแดงเป็นหลักทีนี้เราก็เลยมองย้อนไปว่าเราเราเราจะนำอะไรที่มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าสิ่งที่มันเป็นเอ่อค่อนข้างจะไทยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาให้อยู่ในรูปแบบของเครื่องดื่มหรือว่าอย่างอันนี้เขาจะเรียกม็อกเทลจะคล้ายๆกับ ปกติค็อกเทลคือใส่เหล้าใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่มีเหล้าเขาจะเรียกว่าม็อกเทลเนาะ
อือหือ ค่ะ
ก็จะเป็นผสมกันหลายๆอย่างซึ่งเราดึงอัตลักษณ์ของลิ้นจี่ที่ให้ความรู้สึกว่าเอ่อมันเป็นไทยในในชื่อของมัน
อ๋อ
ปกติแล้วลิ้นจี่ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะออกเสียงว่าลิ้นชีอยู่แล้ว
ลินชี
อ่าฉะนั้นถ้าเกิดเราเราเราไปทำเนี่ยแล้วเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ฝรั่งก็ยังจะเข้าใจอยู่ดีว่ามันคือลิ้นจี่
อ่าแล้วก็ใส่ความเป็นเสน่ห์อุ้ยแต่เสน่ห์นี่มันก็ดูแบบน่าสนใจมากเลยนะแค่คำว่าเสน่ห์เนี่ย
อ่า อ่า เพราะว่ามันมีความแบบวาเลนไทน์อยู่นิดนึงเสน่ห์ยาเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยครับเราพยายามจะเล่น้กับตรงนั้นของมันซึ่ง
โอ ค่ะที่ ค่ะ
อ่ะยังไงนะ
อ๋อจะถามว่าในเซตวาเลนไทน์กับตรุษจีนเนี่ยนอกจากเมนูเสน่ห์นางลิ้นจี่มีเมนูอื่นอีกไหมคะ
ก็จะเป็นเค้กส้มครับที่เคยมาแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นประทัดลมครับ
ประทัดลมจุดกันปุ้งปังปุ้งปังเลยในรายการของเรา
ใช่ ใช่ก็คือให้มันระเบิดไฟไหม้กันไปเลยจะได้เปลี่ยนเซต
จะรู้กันว่ามันจะร้อนแรงแล้วก็มันจะ
เพราะว่าบีมเป็นคนทำระเบิด
<laughs> เดี๋ยวว่ากันว่าเมนูนั้นจะเป็นอย่างไรแต่ว่าในเทปนี้ค่ะคือเสน่ห์นางลิ้นจี่แนะนำวัตถุดิบหน่อยได้ไหมคะพี่ใหญ่ว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ได้ครับ ได้เลย ก็อย่างแรกครับเป็นกุหลาบ
อืม
กุหลาบอันนี้เราใช้เป็นกุหลาบเกรดชาครับก็คือที่เอาไว้ต้มเป็นชากุหลาบ
อันนี้ไปเด็ดมาเองเลยหรือเปล่าคะ
ซื้อเข้ามาครับ <laughs> ก็ต้องไม่งั้นนะ
<laughs> ซื้อเข้ามาง่ายกว่า
ใช่ซื้อแบบเกรดชามานะครับเพราะเราต้มต้มน้ำ
อ่า ค่ะ
เอ่อหรือว่าถ้าเกิดใครอยากใช้เป็นกุหลาบสดก็แนะนำเป็นกุหลาบมอญก็ได้ครับ
อ
แต่ต้องเป็นออร์แกืนิกนะครับไม่ใช่แบบเอาที่เอาไว้ลอยมาลัยมาต้มก็คือยาฆ่าแมลงครับ
ม เออ
ตายครับ
ต้องดูที่เราสามารถทานได
ใช้่อันต่อมาที่เป็นสมุนไพรไทยที่คนยังไม่ค่อยรู้จักหรือว่านึกไม่ออกอันนี้คือแก่นฝางครับ
แก่นฝาง
แก่นฝางเนี่ยมันฝางมันจะเป็นเหมือนแบบไม้เนื้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นใบแต่ที่เราเอาตัวตัวตัวแก่นของมันมาใช้เนี่ยเพราะว่ามันให้สีแดง
อ๋อปกติแก่นฝางเขาจะใช้กับเมนูอะไรบ้างอะคะพี่ใหญ่
ยาดองยาดองที่เป็นสีแดงเนี่ยเพราะแก่นฝาง
อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่วันนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
ไม่มีไม่มีแอลกอฮอล์ครับเราเราเป็นม็อกเทลใช่ไหม
เราเอาแค่สีสันมา
เราแค่สีสันเฉยๆโดยใช้โดยใช้เอ่อของที่อยู่คู่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยที่ให้สีแดงอยู่แล้ว
อื ม
แล้วก็ฝางมันจะมีประโยชน์สรรพคุณต่างๆเช่นเรื่องเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่ามันเป็นสมุนไพรด้วยจริงยาดองในนั้นอ่ะเขาจะเรียกว่า herbal boost ก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับสมุนไพรที่เขามาดอง
ค่ะ งั้นค่ะงั้นก็ดีกับสุภาพสตรีด้วย
ใช่ แล้วก็ต่อมาจะเป็นน้ำเชื่อมสละครับหรือว่าน้ำเชื่อมอะไรก็ได้ที่เราชอบแต่วันนี้เราแต่งกลิ่นสละแล้วก็ให้สีแดงเพิ่มขึ้นมานิดนึงมันจะได้ฉูดฉาดหน่อยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อันต่อมาเป็นลิ้นจี่เพียวเรหรือว่าลิ้นจี่แปะลิ้นจี่ปั่นนั่นแหละ ก็คือเราลิ้นจี่ไปปั่นมาให้มันให้เราก็มามาคั้นจนมันเป็นเหลวๆเนียนๆนะครับใช้เป็นลิ้นจี่
อ๋อ และสุดท้ายแน่นอนว่า
ก็ต้องมีลิ้นจี่ครับแต่ด้วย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 ช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้คนเนี่ยสามารถเอาอันนี้ไป adapt เองได้ใช้เองได้หรือเปลี่ยนสัดส่วนอะไรแล้วก็ใช้เป็นลิ้นจี่กระป๋องไปเลยง่ายสุด
อืม
เพราะว่าลิ้นจี่อย่างปีที่แล้วก็ไม่ออกครับมันก็อยู่เป็นของ
ค่ะ
seasonal เหมือนกันอะไรเงี้ย
แต่ลิ้นจี่กระป๋องก็สามารถใช้ทดแทนได้บางคนชอบทานด้วย
ได้เพราะว่า ใช่เพราะว่าเราเราเป็นเป็นเครื่องดื่มที่เน้นความหวานมากกว่า
ค่ะ
ใช่เราไม่ได้แบบต้องการแบบความฉ่ำอมเปรี้ยวอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเราไปทำอาหารขนมอะไรเงี้ยค่อยใช้ลิ้นจี่สด
อืมยากไหมเมนูนี้ในการทำ
ครับ ไม่ยากครับแต่บีมทำอาจจะยากนะ
<laughs> มันเป็น signature แบบนี้ถ้าบีมทำได้ทุกคนบนโลกนี้ทำได้มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเมนูเสน่ห์นางลิ้นจี่อันดับแรกเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ทุกคนก็ทำได้ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัว ชาครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเราเรียกกันว่าชาแต่จริงๆมันไม่ใช่ชาเนาะเพราะว่าเรารู้สึกอะไรที่มันต้มต้มต้มแล้วก็เอาน้ำมันมากินอ่ะเรียกว่าชาแต่จริงๆถ้ามันมีชาเนี่ยมันควรจะมีใบชาอยู่ในนั้นบางทีเขาจะเรียกว่าเป็นแบบ
ใบชา
infusion เป็นน้ำแบบ infuse
อ
ภาษาอังกฤษก็คือเหมือนแบบเอาเอาสรรพคุณเอากลิ่นเอาอะไรเนี่ยให้มันอยู่ในน้ำเปล่า
ื ม อ๋อ
อ่าแต่เรียกชาไปเถอะเขาก็เข้าใจแหละ
ความรู้ใหม่ ก็คือมันก็เป็นความที่เราก็เรียกต่อๆกันมาว่าถ้าเกิดเอาแบบดอกไม้แห้งหรือใบไม้แห้งๆอะไรเงี้ยไปต้มในน้ำเปล่าก็จะก็เป็นชา
ใช่ อ่า ก็จะเรียกเป็นชาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ชา
อืม
แต่ก็เข้าใจแหละ
อันนี้ต้มน้ำให้เดือดใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ เดี๋ยวจะรบกวนบีมเอาอันนี้คีบเพื่อความสะอาดของเรา
ได้เลยค่ะมา
บีมใส่แก่นฝางไปสักสาม
ใส่เลยเหรอคะ
ใส่เลยครับ
ไม่ต้องรอน้ำเดือดเนาะ
ไม่ต้องรอครับ สามอัน
สามอัน
อันนี้เราใส่น้ำประมาณถ้วยครึ่งครับ
โอเคค่ะ
อ่า
ปึ๊บ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ตัวกุหลาบลงไป
อืมซึ่งทีเนี้ยน้ำก็จะกลายเป็นสีแดงหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ครับถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของมันก็คือน้ำมันจะเปลี่ยนสีออกโทนแดงแต่มันไม่ได้แดงแบบแดงแจ๋
แดงจ๋า
แต่ถ้าแดงจ๋าเนี่ยเราต้องหมักทิ้งเอาไว้ค่อนข้างนานหรือว่าสตริปไว้นานหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่วันนี้เราก็จะเอาพอให้มันได้กลิ่นได้ได้สีเฉยๆใช่อ่ะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอน้ำเดือดทีนี้
ได้กลิ่นได้โทนเนาะ ได้เลยค่ะ
เอากุหลาบตักมาหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนอุ้ยหน้าที่ที่มอบหมายยากๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ นี่ <laughs> ขอโทษทีนะคะ
ทำหกไปแล้วหนึ่ง
นี่ค่ะ
อ่า เห็นไหมเห็นไหมมันจะเริ่ม
อ่ะ อู้อู้มันเริ่มแดงแล้วมันเริ่มแดงแล้ว
มันจะเริ่มมีสีแดงๆออกมาเนี่ยครับ ในกล้องเห็นไหมเออเห็นเนี่ยเห็นนะในกล้องก็จะเห็นเป็นแดงๆ
เห็ น
เรือเรือออกมาจากแก่นฝางอ่าใส่กุหลาบลงไปได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่า เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้เดือดสักครู่หนึ่งครับ
ทิ้งให้เดือดสักสามชั่วโมง
ประมาณสามถึงห้าโอ้โห ไม่เหลือน้ำแล้วนะสามชั่วโมงอ่ะ
สามถึงห้านาที
สามถึงห้านาทีเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสีชมพูแดงออกมาเนี่ยเรื่อยๆเห็นแหละ
อ๋อ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวรบกวนกราฟิกใส่สีแดงลงไป
ลงไป
เพิ่มงานเพิ่มงาน
คือถ้าเกิดมันเป็นกุหลาบมอญสดเนี่ยครับ
ค่ะ
สีมันจะแดงชัดกว่านี้มากเลย
อ
แต่อันนี้พอืมันเป็นกุหลาบแห้งเนี่ยเราก็เลยต้องใช้แก่นฝาง
ม
เข้ามาเข้ามาช่วยให้มันแดงขึ้น
อ๋อ แล้วตัวแก่นฝางนี่เขามีรสชาติอะไรไหมอะคะ
ไม่ค่อยมีหรอก
ไม่มีแต่ว่าเราเพิ่มสีสัน
ใช่ใช่แล้วเพิ่มสีสันเพิ่มสรรพคุณให้มันหน่อยอะไรเงี้ยครับ
โอ
อ่ามันก็จะได้สีประมาณนี้พอมันเดือดพล่านแล้วเนี่ยครับ
้ ค่ะ
สมมติสามถึงห้านาทีแล้วเราก็ปิดไฟ ทีนี้เราจะทิ้งสิ่งนี้ไว้ครับประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเพื่อ
ให้มันคลายกลิ่นคลายสีของมันลงมาในนี้
อ๋อ
อ่า
นี่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแต่สิ่งต่างๆที่เราใช้เวลาเนี่ยมันคุ้มมากเลยอะเพราะว่าบางที่เขาอาจจะใช้ ทางลัดในการใช้สีผสมอาหารซึ่งมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ
สีผสมอาหาร คือมันจะทำให้เราไม่ได้กลิ่นแล้วก็ได้สรรพคุณของมันลงไปคือเรารู้สึกว่า
อืม
อย่างน้อยถ้าเกิดเรารู้ว่าเออคนมาที่ร้านเรารู้ว่าใส่อะไรบ้างเขาจะสงสัยว่าเออฝางมันคืออะไรฝางทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะอยู่ กับเราเนี่ยไปเรื่อยๆถ้าเกิดเรารู้จักมันแล้วเนี่ยเราก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังได้
เยี่ยมมากทุกอย่างต้องมี story ซึ่งเมนูอาหารต่างๆของพี่ใหญ่ที่ร้านสำรับใหญ่เนี่ยมี story แทบจะทุกเมนูเลยเผื่อคุณผู้ชมที่เพิ่งเคยชมเทปนี้เป็นเทปแรก
อ่า
ทำไมพี่ใหญ่ถึงจะต้องเอา story ไปใส่ในเมนูอาหารต่างๆอะคะ
คือเราอยากให้คนจำได้ว่ามันคืออะไรเพื่อที่จะไปพูดต่อได้อย่างที่บอกถ้าเกิดถ้าเกิดเรามากินแล้วอิ่มเรากลับบ้านเราก็ได้แค่อิ่มเราได้เงินแต่เราแต่คนที่กลับบ้านไปไม่สามารถเอาไปเล่าต่อได้
อืม
อืมแล้วทีนี้มันก็ไม่สามารถช่วยทำให้ อาหารไทยขนมไทยที่มันอยู่มาเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้
แล้ววิธีการบอกเล่า story ของพี่ใหญ่พี่ใหญ่ใช้วิธีไหนอะคะ
จริงๆแล้วมันก็จะอยู่ในการเล่าผ่านเพจเล่าผ่านตัวตัวพนักงานเนี่ยแหละครับแต่ก็จะมีตัวสมุดเล่มไปให้อ่านด้วย
ค่ะ อ๋อ
ไปฆ่าเวลาว่าแบบเออนี่นี้ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงมันคืออะไรอะไรเงี้ย
ปกติร้านอื่นจะเป็น magazine ต่างๆแต่ว่าทางร้านสำรับใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องราวประวัติความเป็นมาขอ่งเมนูอาหารไทยดั้งเดิมต่างๆให้คุณผู้ชมได้อ่านกัน
ใช ทีนี้ ทีนี้ตัวพนักงานทุกคนก็จะถูกบีฟมาแล้วครับก็จะรู้ว่ามันคืออะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะก็จะแลกเปลี่ยนกันได้ยังไงยังไงก็ตามเดี๋ยวนี้เอ่อคนอ่านหนังสือน้อยลงแต่คนถามเยอะขึ้น
ค่ะ อืม เออ
ก็คือมาถึงก็จะเปิดเมนูแล้วเขาก็จะถามเลยฉะนั้นพนักงานทุกคนต้องถูก train มาเพื่อให้ตอบได้ว่าสิ่งเนี้ยมันมายังไงคืออะไรใช่
คืออะไรเป็นยังไง ค่ะ ซึ่งบีมชอบแนวคิดนี้มากเลยเพราะว่าเวลาเราไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆถ้าเกิดเรารู้ประวัติความเป็นมาของสถานที่เหล่านั้นน่ะเราจะมีความอินในสถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้นแต่พอมาเป็นอาหารซึ่งเราไม่เคยคิดเลยว่าถ้าเกิดเรามารู้เรื่องราวของอาหารเนี่ยมันจะทำให้เรากินอาหารแล้วมันมันอร่อยขึ้นมันมีอะไรขึ้นน่ะซึ่งเนี้ยเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลย
อร่อยขึ้น ใช่
สมมุติว่ายี่สิบนาทีผ่านไปได้ไหมคะ
ได้เพราะเราทำไว้แล้ว
<laughs> สมมุติว่า
อ่ะ
ยี่สิบ นาทีผ่านไปเราจะได้น้ำชากุหลาบขอเรียกเป็นชาแล้วกันค่ะ
คิดว่าใช่ใช่
ชา น้ำกุหลาบใส่ฝาง
เอ่อชากุหลาบก็ได้แหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้ง่ายๆจะได้เข้าใจง่ายๆทีนี้เราจะทำให้ดูหนึ่งอัน
<laughs> โอเค ค่ะ
เพื่อความปลอดภัย
เพราะว่ามีแก้วสำรองไว้แค่สองอันเท่านั้น
มีแก้วอื่นด้วยแต่หมายถึงว่าแบบเออ
โอ้ นี่พี่ใหญ่ไม่ไว้ใจน้องถึงขนาดต้องเอาแก้วพลาสติกมาเตรียมไว้เลยเหรอคะ
คือ
ใช่ใช่นั่นแหละก็ใช่นั่นแหละ
คือ อ่ะแล้วอย่างแรกนะครับเราจะใส่ตัวลิ้นจี่ลิ้นจี่ปั่นลิ้นจี่ลิ้นจี่เพียวเลลงไป
อันนี้พิมสงสัยมากเลยว่าเขาคืออะไรคะพี่
อันนี้ไม่ใช่ มันคือมันคือมันคือที่ตวงครับอย่างอย่างนี้ก็คือหนึ่งออน
อ๋อ
นี่คือสองออน แต่แต่อันนี้เราใช้เป็นช้อนได้
ค่ะ
เราจะใส่ลิ้นจี่เพียวเลไปนะครับประมาณสองช้อนนี่
สองช้อนสองช้อนสองช้อนชาเหรอคะสองช้อนโต๊ะหรือ
สอง อันนี้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ
โอเคค่ะ
ก็ใส่แล้วประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
แล้วก็ น้ำเชื่อมสละครับ น้ำเชื่อมสละภาษาชาวบ้านก็คือน้ำแดงอะครับแต่แต่แต่มันก็จะมีน้ำแดงหลายประเภทบางทีจะเป็นแบบกลิ่นสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ
อันนี้เราจะใช้เป็นกลิ่นสละเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัว น้ำของลิ้นจี่กระป๋องเนี่ยครับลงไปแต่อันนี้เราจะตวงนิดนึงเราจะใส่ไปทั้งหมดหนึ่งออน ถ้าเกิดเราไปตามแบบบาร์เทนเดอร์หรือคนที่ใช้อีแก้วเนี่ยครับมันจะดูเท่
ใช่ใช่เขาจะมีอุปกรณ์ตัวเนี้ย
คือเขาจะทำอย่างนี้เขาจะเอาเขาจะเอามือทำอย่างนี้
อ๋อแล้วก็เท
พอตักเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะหงายลงอย่างนี้
อุ้ยเดี๋ยววิมขอลองทำบ้างเดี๋ยววิมขอลองทำบ้าง <laughs> อยากลองทำ
ได้อะแล้วก็เราใส่ตัวชากุหลาบเนี่ยครับลงไป ตอนนี้จะใส่สองออน เห็นไหมมันจะดู
แบบมีความชมพูขึ้นอ่ะ
อ๋อเปล่าหมายถึงว่าการทำอย่างนี้มันจะดู
อ๋อ
มันจะดูเท่
แหมเนียนๆไปกับน้องก็ได้ที่จริงอ่ะ มาใส่น้ำแข็ง
อ่าใส่น้ำแข็ง เราก็ใส่น้ำแข็งไป
นี
นี่
่
มันไม่พอ
เติมอีกเติมอีก
อ่าใส่น้ำแข็งนะครับ โอเค
คือหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นเอาเราต้องหยิบโซดามาฮะ
โซดาค่ะ
จะเปิดไหมอยากลอง
ลองดูอยากลองดู สักนิดสักหน่อยให้ได้ลองทำ
อยากให้มันไม่สำเร็จอะ
ปัจจันล่ะโถเอ้ยดูถูกน้องกันเกินไปแล้ว
แล้วก็เวลาเทโซดานะครับหรือเทเทเครื่องดื่มอะไรที่เราอยากให้มันแยกชั้นเนาะอย่างแรกก็คือเอ่อความเข้มข้นของชั้นเนี่ยมันต้องต่างกันอย่างอันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำเชื่อมมันก็จะหนัก
ค่ะ ค่ะ
น้ำเชื่อมผลไม้ปั่นอะไรเงี้ยครับมันก็จะหนักทีนี้โซดาเนี่ยมันเป็นน้ำเปล่าอัดแก๊สมันก็จะเบาวิธีการก็คือเราเอาช้อนเนี่ยครับช้อนธรรมดาเราเนี่ยวางลงไปหันหันคว่ำลงนะครับให้ด้านมนๆมันอยู่ข้างบนเสร็จแล้วก็ราดลงไปบนช้อนทีนี้มันก็จะทำให้ตัวน้ำเนี่ยมันกระจายออกไม่ได้ลงมาเป็นแบบเหมือนน้ำตกอะ ตัวน้ำข้างล่างมันก็จะไม่ไม่ฟุ้งขึ้นมานะครับ
อ๋อ ก็จะเห็นการแยกชั้นที่ชัดเจ
ใช
น
่
อันนี้ก็เป็น detail ในการเสิร์ฟเสิร์ฟลูกค้าด้วยไหมคะให้มันดูแบบ
ใช่ให้มัน
น่าทานขึ
น่าทานข้ึ้
น
น อ่าปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวก้านหวะก้านไม้ไผ่เนี่ยครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ เอาตัวลิ้นจี่ เสียบผ่าลิ้นจี่ไปเลย
แล้ววางไว้สวยๆ
ใช่ข้างบนอย่างนี้ เราก็เอากุหลาบชะเอดอกกุหลาบเนี่ยครับวาง สักสักสองสามดอก อันนี้สองน่าจะสวยอ่า
เสน่ห์นางลิ้นจี่มาแล้วค่ะ
อีกอันหนึ่งก็ได้อ่ะพอละ
นี่แก้วละเท่าไหร่คะพี่ใหญ่
<laughs> อ่าที่ร้านอันนี้เราขายเป็นช่วงพิเศษครับอยู่ที่ร้อยยี่สิบบาท
โอ
เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ใช้น้ำเชื่อมเลยเพราะเราใช้อย่างเงี้ยเรียกว่าใช้ลิ้นจี่ปั่นแล้วไม่ได้ใช้น้ำเชื่อมลิ้นจี่
้ ค่ะ ทุกอย่างได้ความหวานจากผลไม้
ไม่ได้แต่งกลิ่นใช่ครับเพราะเราใช้กลิ่นจากธรรมชาติเลยใช้ของแบบของดี
อ๋อ ค่ะ นี่สมคุ้มค่าสมราคาลองทำได้หรือยังคะน้องน้องพร้อมมากแล้วค่ะ
อ่ะ อ่ะลอง จะไม่พูดอะไรเลย
อันดับ อันดับแรกใส่อันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ก็คือ
ซึ่งคือกี่ช้อน
ก็คือสองสองช้อน สองช้อนอันนี้ก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะ
โดยประมาณปาดข้างล่างก่อนสิลูกมันก็เยอะเออ
เป็นคนโลภค่ะ
โลภกับเลอะเทอะไม่เหมือนกันนะลูก
<laughs> เทปแรกกับเทปนี้ความเอ็นดูน้องมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินค่ะ
หรอเราก็กลับไปย้อนดูเทปแรกได้ไหมว่ามันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่เคยมี อันนี้คือครึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งใส่เข้าไป
แล้วมันทำไมมันเปื้อนขอบแก้วไปหมดแล้วลูก
โอ๊ย มันไม่ควรใช่ไหมคะ
ใช่มันก็จะแบบมันก็จะเห็นสีไง อ่า
อืมอ่าต่อไปอย่างนี้ปุ๊บหนึ่งออนเอ๊ะสองออน
อะไรอีก หนึ่งออน
อ๋อหนึ่งออนโอเคค่ะ น้ำลิ้นจี่ ทำไมมันออก <laughs> เดี๋ยวนะถือยังไงนะคะพี่ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
แต่แต่เทอ่ะเราเออเมื่อกี้เราเทแล้วปากช้อนมันอยู่ข้างนอก
อ๋ออ๋ออ๋อ เลอะเทอะมากเลยค่ะ ปึ๊บ
อีกหน่อยอีกหน่อย
อ๋ออีกหน่อยอีกหน่อย หนึ่งออนเป็นคนขี้งกอ่ะ เอาสรุปขี้งกหรือยังไงแล้วก็เทใช่ไหมคะไม่ปลอดภัยวิมขอเทปกติดีกว่า
ใช่ ใช้ใช้อันนี้ใช้ล็อกนี้มันจะใกล้กว่า
อ่าอ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวขอขอทิชชู่อีกนิดนึงนะคะ
อ่า
นิ้วนี้นะคะ
ใช่ นู่นนู่น
คุณผู้ชมรู้เลยค่ะ
ชาชาชา
คุณผู้ชมรู้เลยค่ะว่านิ้วสั้นอันนี้สอง
อันนี้สองใช่
สองออน
บี
มีดอกไม้ออกมาด้วยค่ะ
ก็คือสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องเอาอันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเทลงไปเราก็จะมีตัวนี้เพื่อจะกรองเนาะแต่บีมก็คือไม่ได้กดลงไป
<laughs> อ๋อไม่บอกล่ะต้องกดด้วยกดด้วยกดด้วย
อ่ะ
ตื่นเต้นอ่ะนี่คือเทเทไปเลยใช่ไหมคะ อย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ เทไปเหอะหกก็เช็ดบีม
หายใจ หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกหายใจเข้าสิโว้ย
โอ้โห
มืออย่าสั่นดิ
มันตื่นเต้น
อะไร
มันเป็นความสนุกสนานเวลาเราทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในครอบครัว
บีมกินนะแก้วเนี่ย
แล้วก็ โหยพิมพ์ทึ่งกับคนที่เขาแบบ
อยากให้คน
ทำน้ำ
คนทำทางบ้านอะไปทำแล้วก็บอกแล้วก็มามาคอมเมนต์ใต้คลิปว่าไม่เห็นยากเลย
มันไม่ง่าย ไม่จริงมันไม่ง่ายคุณผู้ชม
เช็ด
คุณคุณผู้ชมลองไปเรียนรู้ไม่อย่างนั้นเขาจะมีสาขาที่ต้องเรียนแบบบาร์เทนเดอร์อย่างนี้ได้ยังไงพี่ใหญ่ มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายนะคะคุณผู้ชม มาต่อไปใส่น้ำแข็งค่ะ
อ่ะ
ถ้าน้ำแข็งหกอีกก็คือ นี่ได้ไหมคะหรือเติมอีกนิดนึง
เติมเติมเติม
ไม่เคยคิดว่าทำน้ำเสน่ห์นางลิ้นจี่จะเหนื่อยขนาดนี้ค่ะ
ปัญหามันอยู่ที่อะไรแหละ
ออกมา
อ่ะ
ต่อไป
ใส่โซดา
ใส่โซดาก็คือเอาช้อน
อ่า
มาคว่ำลงไป สำคัญคืออย่าให้น้ำโซดากับน้ำลิ้นจี่เนี่ยมันผสมกันนะคะมันต้องแยกชั้นค่ะ อ่ะทุกคนลุ้นใช่ไหมคะบีมก็ลุ้นเอ๊ะ อ่ะใส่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 
ไม่เทไป
ก็ใส่อยู่ ไม่นะ ตาดา
จะมีอะไรร่วงลงมา
ตาดาเป็นยังไงล่ะต่อไป ขอบคุณที่คอยเช็ดคอยเก็บคอยกวาดให้น้องนะคะ
อ่าอ่า
ต่อไปเราก็จะเอานี่ ไม้ไผ่
อ่า
มา
เดี๋ยว อ่ะ
นี่
เนื้อมันหลุดออกมา
แล้วก็วาง เป็น texture เป็น texture ของเราปึ๊บ่แล้วก็
อา ทำไมมันไม่ balance เลยวะพี่
เหรอคะ
เออ
อ่ะ
ใช้ใช้พวกสิบสิลูก
ขนาดอุปกรณ์ยังผิดผิดถูกถูกเลยค่ะ รอกินน่าจะง่ายที่สุดเลยอะ และนี่คือ เสน่ห์นางลิ้นจี่โดยเสน่ห์นางบีมค่ะปรบมือ ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะ
ฝืนมาก
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะนี่คือเมนูเสน่ห์นางลิ้นจี่ราคาแก้วละ
ร้อยยี่สิบบาทครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจะบอกเลยว่าการทำตรงนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เป็นการนำเอาเขาเรียกว่าสมุนไพรไทยเนาะมาทำเป็นเมนูที่น่าสนใจมากๆการตั้งชื่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไทยเหมือนกัน บางคนเนี่ยจะพยายาม อ๋อซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าผิดอะไรแต่ว่าอยากจะให้ลองหันมาใช้ภาษาไทยในการตั้งเมนูอาหารซึ่งอันนี้มันน่าสนใจมากเลยค่ะพี่ใหญ่พี่ใหญ่มีแนวคิดในการสร้างสรรค์ชื่อเมนูยังไงบ้างอะคะ อันนี้คือ
โห มันมันมันเกิดผลลัพธ์มาแล้วครับมันถามหาหลักการไม่ค่อยได้
อ๋อใช่ใช่พี่ใหญ่เคยเล่าให้ฟังว่าเวลาเราจะได้เมนูใหม่ๆบางทีมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งไม่ทันตั้งตัวป่ะคะ
เออเราก็เราก็เราพยายามจับคำนู้นคำนี้มาผสมกันอะไรอย่างนี้แล้วรู้สึกว่า มัน ด้วยด้วยที่เครื่องดื่มอันนี้มันมีความผู้หญิงค่อนข้างสูงอะครับมันดูยั่วยวนแล้วอยากให้มันรู้สึกเหมือนมีความ ยาเสน่ห์หน่อยก็เลยจับคำว่าเสน่ห์มาแล้วก็อยู่กับ
อ๋อ
คำว่าลิ้นจี่ซึ่งนางลิ้นจี่มันเป็นชื่อถนนแหละแต่มันมีความแบบ เข้าใจง่ายอะคนจะคนจะไม่ได้นึกถึงว่ามันเป็นถนนนางลิ้นจี่แต่คนจะรู้สึกว่าแบบ
อืม มันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันน่าสนใจน่าค้นหา
เออมันจะเป็นอะไรแบบความแบบ ยั่วยวนหน่อยใช
ถ้าอย่างนั้นเป็นเสน่ห์นางบีมได้ไหมคะ
่
ฮ่าถอนหายใจ
ได้บีมได้
<laughs> นี่คือเมนูเสน่ห์นางลิ้นจี่ค่ะจากร้านสำรับใหญ่ไทย Experience ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นหาได้ในเทศอ๋อสามารถทานได้ในเทศกาลวาเลนไทน์แล้วก็ตรุษจีนก็คือช่วงนี้
ใช่ก็จะถึงสิ้นเดือนกุมภาครับ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่ชมรายการของเราและอยากจะลองทานไปได้เลยค่ะร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่ใหญ่
สามย่านครับก็คือโซนอยู่แถวแถวจุฬาซอยสิบสองครับหลังจุฬา
แล้วติดตามได้ช่องทางไหนบ้าง
ก็ Facebook นะครับสำหรับใหญ่ไทย Experience Cafe ครับแล้วก็ตัว IG ครับแล้วก็ ไลน์ แอดก็จะเป็น at เอ่อ sumrub dot yai ครับ
วันนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรายการศิลป์สร้างทางอาชีพแล้วก็อยากอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไอเดียอย่างเงี้ยไปปรับใช้แล้วก็ ทำขนมทำตัวเครื่องดื่มอะไรที่มีความเป็นไทยแล้วก็นำภูมิปัญญาครับของความของของคนไทยในสมัยโบราณเนี่ยออกมาใช้ในปัจปัจปัจจุบันในบริบทปัจจุบันได้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมอีกครั้งหนึ่งที่ให้โอกาสมาแชร์สิ่งดีๆอย่างนี้นะครับ
อืม วันนี้ต้องขอบคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะที่มาแชร์ไอเดียดีๆรวมไปถึงมีความอดทนในการสอนน้องน้อยคนนี้ในการสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพแน่นอนว่า คนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดียดีๆแบบนี้จะต้องมาพูดคุยกันอีกในรายการของเรานะคะพี่ใหญ่
ยินดีครับ
และในวันนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอมอบเกียรติบัตรให้แก่คุณธรเทพรัตนากรจากร้านสำรับใหญ่ไทย Experience ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการศิลป์สร้างทางอาชีพกับเราในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนจันทร์ผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างสุนทรียะทางวัฒนธรรมได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรค่ะขอเรียนเชิญค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ได้ในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะพบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วบีมและพี่ใหญ่ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ